ระนองระยองยะลา ระนองระยองยะลา ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัด เช้าฟาดเอ้ย ข้าไม่กินฟัก พูดเดี๋ยวนี้ เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัด กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยว เหลือหวีเดียวหิ้วหวีไปหิ้วหวีมา กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยว เหลือหวีเดียวหิ้วหวีไปหิ้วหวีมา แหมเจ้าเนี่ยเก่งจังเลย เชื่อข้าแล้วใช่ไหม ยัง เจ้ายังพูดไม่ชัดเท่าไหร่เลย อาหลีเฮีย อาเฮียหลี อาหลีเฮีย อาเลีย เอ้ย ข้าไม่เลียหรอก ข้าก็ไม่ให้เจ้าเลียหรอก